วันนี้นะคะเราก็จะไปบุกเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ โอ้ มังกรพ่นไฟแบบว่าเราอยู่ไกลมากใช่ไหมคะ มันมันรู้สึกร้อนมากเลยอะ
Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ช่อง Brianna Secret ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปบุกเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ถ้าดูข้างนอกนะคะดูเหมือนเอิ่ม ตึกธรรมดานะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ แล้วนะคะพยายามหาเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนานมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกในแผนที่นะคะว่าเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหน แล้วก็หา แล้วก็หาเจอแล้วค่ะ เย้ ดูเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะคะสกายเลอร์พร้อมยัง พร้อมแล้วครับ มามี่พร้อมยัง พร้อมแล้ว ไปกันเลย โอ้ย นี่ um the bricks are like moving. ว้าว โอ้ แฮร์รี่พอตเตอร์ เจ๋งมาก ดูเหมือนในหนังเลยนะคะ คุณมามี่ถ่ายรูป โอ้โอ้ดูนั่นสิคะ โอ้สกายเลอร์ตื่นเต้นไหม อ้าวสกายเลอร์ไปแล้ว Daddy ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอ้ยเหมือนมากเลยค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่า Weasley's Wizard Wheezes มีเอ่อ ของเล่นวิเศษ แล้วก็ขนมวิเศษ มี you know สสนุก
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็เขาเขาขายแบบว่าขนมกับของเล่นวิเศษที่มี
ใช่
magic ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไหมคะ
ค่ะ
เฮ้ยโถส้วม โถส้วมเกิดอะไรขึ้นกับโถส้วม
ส้วมวิเศษ โอ้
โอ้ มีหลายชั้นเลยข้างในนี้นะคะ
โอ้ย
มีหลายชั้นเลย ไปดูตรงนู้นกันค่ะ
Should we? How about if we come here again,
อันนี้หูยักษ์
I'll get it in. Let's put this back.
อันนี้นะคะ หูยักษ์นะคะ daddy บอกว่ามันจะคล้ายๆกับวอกกี้ทอกกี้นะคะ เราไปไว้ตรงไหนแล้วเราก็สามารถ spy คนได้ แอบฟังได้ใช่ไหม
ใช่ ยินได้ใช่
อันนี้จะเป็นขนมพิเศษใช่ไหมเมื่อกี้เป็นของเล่นพิเศษแล้ว ตรงนี้จะเป็นขนมพิเศษนะคะ จะมีหลายอย่างเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมวิเศษนะคะ กล่องแรกถ้ากินก็จะทำให้มีไข้นะคะ กล่องที่สองถ้ากินนะคะ ก็จะทำให้เลือดกำเดาไหลนะคะ
ใช
อันนี้ในในหนังใช่ไหม
่ ใช่
อ๋อเมื่อกี้ก็เป็นร้านเอ่อขนมแล้วก็ของเล่นวิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันบ้างนะคะ โอ้โหที่นี่นะเหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เฮ้ย มีมังกรดราก้อนด้วยนะคะ เสียงอะไรอะ อะไรเด็กๆแผ่นดินไหวหรือเปล่า มังกรตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูพาเพื่อนๆไปดูกันต่อนะคะ
โอ้ มังกรพ่นไฟแบบว่าแบบว่าหนูรู้สึกเราอยู่ไกลมากใช่ไหมคะ
ร้อน
มันมันรู้สึกร้อนมากเลยอ่ะ
แล้วโอ้ยสุดยอด
โอ้ เจ๋งมาก
วิข้างหลังวีเป็นร้านอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นอ่าร้านวอนเป็น
อ๋อคาถาวิเศษ
ใช่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
โอเคไปไปเข้าไปดูกันดีกว่า
เข้าไปกัน
นี่นะคะ daddy บอกว่า คาถานี่นะคะคาถาวิเศษนี้นะแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่เป็นเฉพาะตัว
ใช
มีชิ้น่เดียวในโลก
สำหรับคุณ
สำหรับคุณ อย่างในหนังอะเขาบอกว่าคาถาเนี่ยมันจะมาหาเราเองถ้ามันจะเป็นข่องเรา
ใช ใช
ใช่ไหมเออเนี่ยเขาก็เลยสร้างมาให้มันแบบว่าแต่ละอันมีลักษณะเฉพาะของตัวเองนะคะไม่ซ้ำกันเลยลองดูอันนี้
่
เห็นไหมแต่ละอันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าอะไรคะ daddy
ร้านนี้ชื่อว่า Ollivander's Wand Shop เป็น famous มาก
มีชื่อเสียงมากเลยใช่ไหม
ๆใช่
ดูดิคนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวดู นี่ค่ะคาถาแต่ละอันนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปทุกอันเลยนะคะ
ใช่ ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยสักอันนะคะมันถึงแบบว่าโอ้มีเยอะมากมีหลายกล่องมากนะคะ เวลาคนที่เขามาซื้อเขาก็จะเลือกกล่องที่เขาชอบคาถาที่เขาชอบใช่ไหมเบ
Yeah.
อาจจะมีลายมังกรอาจจะเป็นแบบ ลายนู้นลายนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือตามลักษณะที่เขาชอบ
ใช่ มีหลายลายเลย อันนี้เป็น อันนี้เป็นอันไม่ด
อ๋อด้านบนี นี่อู้จริงด้วย
อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้คทาของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
โอ้ ว้าวพิเศษมากเลยนะคะ
ใช่
นี่ค่ะกล่องนี้เขาจะบอกว่า แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะมีชื่อบอกโอ้บรีเยอะมากใช่
โอ้ <laughs>
เราจะไปกันต่อนะคะพาดูเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ รู้สึกขนลุกนะคะ เหมือนเราอยู่ในเมืองแบบว่าที่มีเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ดูนี่กบตัวเบลอเลย ร้านนี้เขาขายสัตว์นะคะ
งูหนู
อะไรเนี่ย
มามีหัวสมัน
หมาสามหัว หมาสามหัว
โอ้โห
หนู
โอ้ มีหมาสามหัวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นธนาคารค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเหรอวะ
เครื่องเล่น ข้างในธนาคารสนุกมากเลยใช่ไหม
สนุกค่ะ
โอ้ใช่ใช่
เป็น สี่ ดี อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
แว่นนะคะ สี่มิติโอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปอีกที่นึงนะคะ มันจะเป็นเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน โอ้
ไฟ
รถไฟไปนะคะ
เป็นรถไฟแฮร์รี่พอตเตอร์
จริงเหรอ อันนี้เขาใช้ไม้คทานะคะ เสกให้น้ำพ่นออกมา เด็กๆเขาก็มีคาถาแล้วก็เสกให้น้ำพ่น น้ำจะพ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ นะคะจะเป็นรถบัสแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีสามชั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะคะ ไป อีกที่หนึ่งนะคะ วิ่งเลยค่ะ วิ่ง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  เราเหลือเวลาอีกแค่สามชั่วโมงนะคะ
โอ้ อันนี้คือนกฮูกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะคะ รถไฟแล้วนะคะ
เย้ แล้ว
หลังจากที่พวกเรานะคะ นั่งรถไฟแฮร์รี่พอตเตอร์มานะคะ เราก็มาถึงที่เมืองนี้ค่ะ daddy ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่า Hogsmeade ครับ
อ๋อ นี่เลยฮอก นะคะ โอเค นี่ด้านหลังเหมือนมากเลย จำกันได้ไหมคะ หนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ สวยมาก ฟลอริดาจริงๆมันไม่มีหิมะค่ะมีบางมีบางปี
มีบางปี
ดูค่ะนี่รถไฟ เหมือนจริงมากเลยนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปที่ฮอกวอตส์ค่ะ เป็นโรงเรียนของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
โอ้อยากไปดูโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์จังเลย
เป็นโรงเรียน magic
โอ้ โรงเรียนเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์
ถึงแล้วค่ะมัมมี่
เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์หน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้นะครับ Brianna และ Skyler อยู่ที่ The Flight of the Hippogriff ครับเป็น roller coaster
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้พวกเราได้มาบุกเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ถึงถิ่นเลยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าตื่นเต้นด้วยนะเพราะว่าบรีเป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูดูทั้งทั้งซีรีส์เลยค่ะ
ดูทุกตอน
ใช่แล้วก็หนูอ่านหนังสือสองเล่ม
สองเล่มใช่ไหมอ่าสกายเลอร์ล่ะครับได้ดูยัง
อืม <laughs>
ยังไม่ได้ดูใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยนะเราจะไปเปิดให้สกายเลอร์ดูนะจะได้อินกว่านี้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่อง
Brianna Secret ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย